ป้ารุ่งค่ะ ช่องป้ารุ่งวิดีโอถ่ายคลิปแบบบ้านๆค่ะ พามาดูคุณยายอายุแปดสิบกว่าแล้วนะคะ คุณยายคุณแม่ค่ะ อายุแปดสิบแล้วแปดสิบกว่าแล้วค่ะ ก็มาดูไอ้เปิด
บ้านไงก็
เปิดฤกษ์เปิดยามงามดี ให้คุณแม่มา
ขับลูกขับแม่ขับตา
มาไอ้ดำนาเอาฤกษ์เอายามให้ลูกหลานได้ดำนา ได้โอ้ยบอดโบรนะ บอดโบรกวนเจ้าเธอเสรแม่น้ำเพลา โอ้ยสตูงโอ้ยชนำนี่โอ้ยบาโบนสเราปิงยุงโอ้ยเพล ยัวเริกยัวยามโอ้ยเพลโอ้ยละอ้อ แม่แปดสิบกว่าเจียงเฮยมันกำลังมันก็แห้ง อายุ อายุแบบหลายแล้วพี่น้อง แต่ว่าแกยังแข็งแรงอยู่เด้อค่ะ แข็งแรงแข็งแรงไหม
มะละกอเยอะแยะ
ไงนี่ก็ไงเจียบเลียละอาบางโอนโกนเจ้าบ้านมามือ แม่ดำ หน้าของพี่สาว ฝั่งนู้นค่ะ เตรียมดำนาค่ะดำแบบบ้านๆดำนาไม่ได้เฮ็ดมาหลายโดนเติบแล้วไม่ได้ทำมาตั้ง บ้านเธอโมอยู่เฮ้ยบ้านมามือ คุณแม่แข็งแรงมากเลยค่ะ พี่น้องเอ๋ย ดำนาเอาฤกษ์เอายามเอาชัย ให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ ใครได้มาเจอดูคลิปนี้ก็ขอให้มีอยู่ดีมีแฮงด้วยค่ะ ไปทางโน้น เตรียมดำค่ะ แล้วก็ให้ลูกหลานมาดำ
จักระเบ็ดกลุ่มลืมเลย
ยังก็มันต้วนร้อยดอดยาเว้ย ได้เรื่องวะ แม่แข็งแรงเก่งมากค่ะเนี่ยดำนานาดำนะจ๊ะพี่น้อง บางประโอนกวนเจ้าเออเธอเสรดำ ไอ้บอนบูร คุณแม่ขยันเก่งมากเลยค่ะ ดำนาเอาฤกษ์เอาชัยให้ลูกหลาน
นั่นอะไร
คุณแม่ระวังด้วยค่ะ แกมาดูแม่ คุณแม่แก
พอนะปีกเนาะไหน
มาดูคุณแม่
แล้วเสียงบอกให้ขึ้นได้แล้ว พอแล้ววางอาสนะไปนั่นแหละตะกี้มุด
กุยตะบ้านโอ้ยบอกเกิดมันอันนี้บอกมัดสนาบเสร็จเลย
พอแล้วให้
รุยหอยว่าพอแล้วแม่เอาเรื่องเอาใช้ซ้ำนี่แหละให้พี่น้องที่นี่ก็ให้ ก็ให้ไอ้ลูกหลานมาดำโตเอาเรื่องเอาใช้ให้ลูกให้หลานหน่อยบ้าบูน โอ้ยเราเวเพลเวลอาบาบูนกวนเจ้าบ้านเริกยามงามดีเดี๋ยวพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เลยนะคะเพราะว่าจะเอาคุณแม่ขึ้นหน้าเอาเรื่องเอาใช้ซ้ำนี่แหละ จะเอาคุณแม่ขึ้นมาจ้า ไม่ว่าแกก็เอาเรื่องเอาใช้ซ้ำนี่แหละค่ะสวัสดีค่ะ